กองพันนักเรียนที่ 3 ภูมิใจเสนอ
นายมันบ้าวะเนี่ย
บ้าไปแล้ว ให้เสียงภาษาไทยโดย PK7 และ PS6
ผู้พันขอมอบหมายให้ผบ.ร้อยผบ.หมวด ไปหาประชาชนที่มีฝีมือดีในกองพันของเรา มาเป็นหน่วยจราจร MIB 3 เพื่อมาปราบปรามเหล่าร้ายในวันวิชาการให้จงได้
กองพันเรา มีใครเจ๋งๆบ้าง ผมมีอยู่คนหนึ่ง
สำหรับคนแรกเนี่ยนะผมค่อนข้างมั่นใจเลยทีเดียวชนิดที่ว่าไม่มีใครที่จะไม่รู้จักผู้ชายคนนี้นะ เขาเป็นคนที่เท่จริงๆนะคุณว่าไหม
Sunday morning rain is falling.
Only you can make all this way.
ต้องเด็กผมสิ คนดีสุด
ชนะชนเขาเป็นคนชอบปิดจริงๆ ปิดไฟ ปิดแอร์ ปิดพัดลม ปิดคอมพิวเตอร์ของเพื่อน ปิดก็ไม่เป็น ไม่ดับ ปิดไฟเพื่อนเวลาเรียน
มีแต่คนบ้าเท่านั้น
บ้าไปแล้ว
ทำอย่างนี้ได้
เขาเปิดเป็นอยู่อย่างนี้แหละครับ เปิดก๊อกน้ำพี่ชัยเนี่ย
เอาเฮ้ย เอาแล้วฉันจะอาบน้ำยังไงล่ะทีนี้
ๆต้องนี่สิ เขาเยอะจริง
ชีวิตนี่มันลำบากลำบนจริงๆนะ
รู้สึกพักนี้จะรวมบ่อยเหลือเกิน
เขาเป็นคนอยู่แป้งที่สุดใช่ไหมเนี่ย
เมื่อคืนก็โยธาดึกดื่นให้ตามหน้ารีบเข้าสิเพื่อน
คนจับโจรอยู่อ่ะ
หยุดทางแยกไว้ เรียนไม่มาช้า
ไปว่ายน้ำแล้ววิ่งรอบกลมดอยยาสระผมติดคอดมกาวปลดปล่อยน้ำขาวหาบนโต๊ะเรียนเขียนกรในข้อสอบแอบชอบยาเพื่อนเตือนใจเตรียมหมอบหอบอยู่ข้างเกาะบนเจาะช้าช้าจิตลูกปลาตอนชิงตัวสายสมอนแล้วเตรียมเตียงนอนอาบน้ำเตรียมบอลแล้วเข้าเวรจับโจรครับ
เยอะนะ เยอะ
สหชัยประกันชีวิต
สำหรับเด็กผมคนนี้เนี่ยอุดมการณ์เป็นเลิศ
หลายคนถามว่าทำไมถึงเลือกเข้ามาเป็นนักเรียนเตรียมทหาร ผมคิดว่าความเหนื่อยความลำบากที่ผ่านเข้ามาในชีวิต เป็นเพียงบททดสอบหนึ่งในการแลกมา ซึ่งความภาคภูมิใจสูงสุดในชีวิต ของเด็กผู้ชายธรรมดาธรรมดา ที่ต้องการจะตอบแทนบุญคุณแผ่นดิน และคงไว้ซึ่งสถาบันพระมหากษัตริย์ อันเป็นที่รักของคนไทยทุกคน
และแล้วเราก็ได้ตัวแทนตอบปัญหาวิชาการ
ที่มันก็มีตั้งเยอะนะทำไมฉันต้องมาเดินตรงน้ำเลยเนี่ยเอ้ย
แล้วเรามาเจอกัน
นะจ๊ะ
ว่าไงนักเรียน มีปัญหาสงสัยอะไรไหม ถ้าไม่มีกองขอสามคำถาม